การมีองค์ความรู้พื้นฐานที่เป็นของเราเอง เราก็จะสามารถนำไปต่อยอดสู่งานวิจัยที่นำไปสู่การใช้งานได้หลากหลาย ก็ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศได้ค่ะ งานวิจัยที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการออกแบบแล้วก็พัฒนาวัสดุโครงข่ายโลหะอินทรีย์ หรือ Metal Organic Framework หรือว่า มอฟ นะคะ มอฟ เนี่ยจะเป็นวัสดุที่มีรูพรุนที่สามารถสังเคราะห์ได้จากโลหะ แล้วก็สารโมเลกุลของสารอินทรีย์มาเชื่อมต่อกันเป็นโครงสร้างลักษณะเป็นสามมิติ แล้วก็มีรูพรุนอยู่ภายในค่ะ สามารถนำรูพรุนเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการกักเก็บแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ การกำจัดโลหะหนักในน้ำเสีย สารหนู ปรอท แล้วก็แคดเมียม มีความเป็นพิษสูง แล้วก็กำจัดได้ยากมากค่ะ งานวิจัยหลักๆเนี่ยก็จะเน้นการใช้ประโยชน์ในด้านพลังงาน แล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นหลัก ทั้งการทดลองทดสอบในระดับห้องปฏิบัติการค่ะ แล้วก็บางส่วนจะมีการทดสอบในระดับภาคสนามด้วยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาต่อยอดไปสู่การนำไปใช้จริงในอนาคต หรือการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ภาคอุตสาหกรรมค่ะ วัสดุที่พัฒนาขึ้นเนี่ยจะสามารถทดแทนวัสดุดูดซับเดิมที่ใช้ดูดซับโลหะหนักในปัจจุบัน ก็จะมีประสิทธิภาพในการดูดซับที่มากกว่า แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ
ซึ่งโครงสร้างของม็อบเนี่ยก็จะประกอบด้วย
การได้รับรางวัล นี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่ทำให้เราต่อยอดทำงานวิจัยต่อไปในอนาคต
Metal Cluster แล้วก็
เพราะว่าความรู้พื้นฐานมันสำคัญมากในการสร้างงานวิจัยหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆ ในการพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวหน้าขึ้นนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานวิจัยด้านไหน ถ้าเรามีความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จ เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศแล้วก็สังคมอย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ